สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นี่คือบรรยากาศฝนตกนะครับผม ต่อจากคลิปแรกนะครับ เป็นคลิปที่สองนะครับ ที่เราถ่ายรับชมกัน นะครับ เป็นการละเล่นของใบบุญเล่นแบบธรรมชาติเลยนะครับฝนตกนะครับ นู่นครับ ไปนอนเล่นอยู่นู่นครับ โอ้ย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 แม่ก็พยายามบอกว่าอย่าเล่นอย่าเล่นลูกอย่าเล่นใบบุญบอกว่าหนูไม่สนนะหนูจะนอนหลุมหลบภัยของหนูอะดูสิดูสิดูสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนาะ เนี่ยครับมันสนุกซะเหลือเกินครับดูครับ โอ้ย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 ดูดูดูครับโอ้ยมันสนุกซะเหลือเกินโอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ยดูสิพี่น้องดูสิ ดูไม่เป็นเลยตอนนี้ <laughs> เหมือนลูกแมวตกน้ำเลยตอนนี้ดูสิ ดูสิ โอ้ยเนาะ เรื่องว่าเด็กซนนะพี่น้องเนาะดูสิ ดูสภาพครับ ดูไม่เป็นเลยตอนนี้นะครับ หนักซะเหลือเกิน หนักซะเหลือเกินนะครับได้เล่นน้ำฝนนี่ถูกใจซะเหลือเกินสำหรับใบบุญนะครับ หลังจากเล่นเสร็จก็มาดูดนมแม่ต่อครับ เด็กหญิงใบบุญ ดูดนมนะครับนี่คือดูดนมนะครับ ต้องใช้สมาธิเลยครับตอนนี้ในการดูดนม นี่ครับสนุกครับสนุก สนุกไปเลยครับสนุกไปเลย นี่ครับ กลายเป็นช้างสนุกไปเลยทีนี้นะครับโอ้โหเนี่ยครับ มันมีความสุขซะเหลือเกิน ในแบบฉบับของใบบุญครับเนี่ยครับ ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากมายสำหรับใบบุญ นะครับดูยังไงก็สนุกไปหมดนะครับ ดูครับ โอ้ย กินอิ่มแล้วก็นอนดีกว่าโอ้ย หนูขอพักก่อนนะหนูกินอิ่มแล้วหนูก็นอนนะครับ นะครับ แบบฉบับของใบบุญ <laughs> นะครับ โชว์ความน่ารักโชว์ความซน เนี่ยครับ มันสนุกซะเหลือเกินนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาหาพ่อไม่ได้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  แหมชวนพ่อไปเล่นด้วยเล่นไม่ได้โคลนเยอะขนาดนี้ นะ เล่นคนเดียวไปเลยใบบุญดูครับ ดูครับ ถูกอกถูกใจซะเหลือเกินครับดูครับโอ้ยปะแป้งไหมพี่น้อง ดูครับทอดมันครับใบบุญ กำลังจะเป็นช้างทอดมันไปแล้ว ดูครับโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ตีลังกาไปแล้ว นอนซะแล้วครับนี่ครับดูครับ โอ้โห ยิ่งกว่าชุบแป้งทอดดีครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ครับ โอ้ย โอ้ยเด็กมันดื้อทำยังไงได้โอ้ยโดนเตะ <laughs> โดนแม่เตะเนี่ยนะดื้อดื้อแม่ว่าถอยมาเตะซะเลยดื้อมาก <laughs> ดื้อมากเนี่ยครับโอ้ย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  ดูครับอะไรอะไรพ่อมีอะไร พ่ออย่ามาหาเรื่องหนูนะ พ่ออย่ามาหาเรื่องหนูนะหนูกำลังหมั่นเคี้ยวนะพ่อตอนนี้พ่อเข้ามาพ่อโดนของดีเลยนะบอกเจอของแข็งนะพ่อนะช่วงนี้บอกโอ้โหตีลังกาฝั่งนี้อีกนอนฝั่งนี้อีกนอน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 ทิ้งตัวทิ้งตัวทิ้งตัวโอ้โอ้ลุกไม่ไหวลุกไม่ไหวโอ้ทิ้งตัวทิ้งตัวโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยทิ้งตัว ซะเลยเนี่ย ดูครับหลุมหลบภัยของใบบุญครับขุดเองกับแม่เหมยนะครับ ร่วมกันขุดเพื่อเอาไว้แบบนี้เลยพี่น้องนะครับดูครับโอ้ยโอ้ย มันสนุกซะเหลือเกินโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เนี่ยครับมันสนุกซะเหลือเกิน นะครับชอบอกชอบใจซะเหลือเกินโอ้ยโอ้ยอย่ามาชวนเราเล่นไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นเนี่ยครับโอ้ยดูตาสิพี่น้องเจียวแหววเลยดูสิดูสิดูทาแป้งสิพี่น้องดูสิดูทาแป้งมันเนอะไม่เอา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  อย่ามาชวนพ่อเล่นซะให้ยากเลยไม่เล่นด้วยหรอกวันเนี้ย เล่นปะแป้งซะขนาดนี้ใครจะเล่นได้ด้วยเหรอ นะครับโอ้ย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 ไปเล่นคนเดียวก็ได้พ่อไม่เล่นหนูก็ไม่ง้อหนูเล่นคนเดียวหนูก็ได้บอกโอ้โหเนี่ยครับเนี่ยครับนี่หนูตีลังกาเลยเห็นไหมหนูนอนสบายใจเฉิมเลย นะครับผม เป็นภาพที่น่าตีมากครับภาพนี้ <laughs> น่าหยิกน่าตีมากเนี่ยครับ สำหรับเด็กหญิงใบบุญของเรานะครับอาบน้ำเสร็จนี้ดูครับพี่น้องครับ โอ้ยโอ้ยเป็นช้างที่ที่อ่าดูแล้วไม่เครียดครับดูแล้วดูครับนั่งนั่งนั่งท่านั่งก็มีอ้าวท่านอนก็มีจะเอาท่าไหนได้หมดเลยวันนี้ ตอนนี้กำลังเกลือก นะครับกำลังเกลือกขี้โคลน กำลังจะพอกผิวกำลังจะพอกผิวให้สวยโอ้ย มันเป็นยังไงเนาะ มันคือเป็นจังซีโอ้ยลมอีกแล้วลมอีกแล้วลมอีกแล้วโอ้ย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 คือเป็นจังซี คือเป็นจังซีคือเป็นจังซี โอ้ยมันคือคักแท้เนาะมือนี้มันคือมวนแท้เนาะโอ้ยตื่นโอ้ยลุกบ่ไหวลุกบ่ไหวโอ้ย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 เนาะหนักตัวดิโอ้ยโดนเหล็กโอ้ย ยังไม่ได้สนใจอะไรนะโอ้ยโอ้ยลุกแล้วลุกแล้วโอ้ลุกแล้วลุกแล้วมาฟังนี่เธอหนึ่งมาฟังนี่หนึ่งโอ้ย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 อ่ากลิ้งทางนี้ทีหนึ่งโอ้ยตีลังกาฟังนี้ทีหนึ่งโอ้ย อ่าโอ้ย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  เออ เนี่ยครับ โอ้ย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 เออ นี่ครับโอ้ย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  มันคือสิมามวนแท้นอมามวนแท้นอละน้องเอ้ย เนี่ยครับเนี่ยครับโอ้ยหนูสบายใจแล้ว นี่ครับโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูครับดูหน้าตาดูไม่เป็นเลยนี้ใบบุญชุบแป้งทอด นะครับผมดูครับการชุบแป้งของใบบุญ เนี่ยครับเนี่ยครับโอ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วโอ้ย นี่คือเด็กหญิงใบบุญของเราครับ นี่ดูสีหน้าตอนนี้สิดูเป็นไหมล่ะ นะครับผมสนุกสนานเต็มที่ไปเลยจ้า เนี่ยครับผมก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่การติดตามรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้เราขอบคุณทุกๆท่านเลยวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปต่อไป Thank you very much for watching. Bye bye. Bye bye ขอบคุณครับ